สถิติในบ้านของท่าเรือเนี่ย2นัดนะครับในฤดูกาลนี้ชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้เช่นเดียวกับชลบุรีนะครับเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ย2นัดเสมอทั้ง2นัดไม่แพ้เหมือนกันแต่ไปแพ้เอาในเกมเหย้า
ครับ
สรุปแล้วก็คือทีมหนึ่งเหย้าดีทีมหนึ่งเยือนดีนะครับ
ตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่าวันนี้การท่าเรือเปลี่ยนไป4ตำแหน่งนะครับขณะที่ชลบุรีเปลี่ยนตำแหน่งเดียวครับ
เอาครับ เกมการแข่งขันเริ่มนะครับเป็นทางฝั่งของชลบุรีนะครับที่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน บอลขึ้นทางซ้ายครับกาก้าล่างมาให้ไปที่เปเรียบายันเปเรียในกรอบมี2คนเปิดติด แต่ยังได้ครอบครองบอลใหม่ครับการท่าเรือ ไหลมาที่ธนบูรณ์ มีผู้เล่น โดนบอลอัดเข้าไปที่ศีรษะนะครับ
ณัฐพงษ์สาริยานะครับผู้ตัดสินต้องเบรกเกมก่อนครับเพราะว่าโดนบริเวณศีรษะจังหวะบอลเปิดของเปเรียเนี่ยครับ เข้าเต็มศีรษะเลยครับจะโหม่งสกัดพอดีก็มีมึนแล้วครับ
ท่าเรือครับได้ครอบครองบอลใหม่พีรดลชำรัศมี ออกไปที่สุพนันบุรีรัตน์ สุพนันลากมาสุพนันยังไม่เปิดสุพนันหักเข้ามาลูกนี้ได้มงโอ้โหบอลมันไปชนคานครับจังหวะของโนบุรุและยิงทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0มาเร็วเลยครับสกอร์ของทางการท่าเรือนะครับโอ้โห
3 นาทีเท่านั้นเองครับจังหวะลุยเข้ามาครั้งแรกแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำเลยครับพีระดลฉ่ำรัศมีนะครับประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ได้เป็นชานุกูลครับเป็นชานุกูลกาลินครับวันนี้ได้ออกสตาร์ทตัวจริงเป็นเกมแรกนะครับ แล้วก็ยิงประตูได้เลยครับ ดูครับบอลจากสุพนันเปิดแล้วโบ่งเนี่ยมันไปโดนคานจอร์จฟิลิเป้เคลียร์ออกมาไปเข้าทางชานุกูลพอดีครับแปด้วยซ้ายเน้นๆลูกนี้ระยะมันเผาขนเหลือเกินครับ เควินแมโนซ่าก็หมดสิทธิ์ที่จะป้องกันแล้วครับ จังหวะเปิดของสุพนันเนี่ยครับแล้วโหม่งเช็ดโดยโนบุรุชิมุระ ปัดไปชนคานนะครับแต่ว่าจังหวะสกัดออกมาของจอร์จเฟลิเป้ไปเข้าทางชานุกูลครับ เก่งข้อเท้าไปเน้นๆลูกนี้ก็ตุ้มตะข่ายไปเลยครับ
โอ้โห กาก้าเมนเดส แทงต่อขึ้นมาให้อาสนาวีแต่งเข้าขวาขวาแล้วมาที่กาก้า ไปเองก่อนไปเองแต่ว่าโดนปิดมุมให้มาอ้าวครับอาสนาวีหลุดเข้าไปในกรอบแล้วเปิดเข้ามา ปั๊มแย่งกันอยู่สุดท้ายชานุกูลยังครองบอลได้อยู่ไหลกาก้าหยอดเข้าไปโอ้โห บอลมันน่าจะไปโดนศีรษะของบายันเปเรียออกนะครับ
เนี่ยครับไม่โดนเมโดซ่าครับจังหวะโหม่งของเปรียโหม่งออกไปเอง
ครับพาบอลขึ้นมามาทุลิน หยอดลูกนี้สวยกาก้าหลุดมาโอ้โหโล่งๆมองตัวไกลแล้วไหลโอ้โห มันเอื่อยมากครับลูกนี้ ธนบูรณ์เปิดมาสวยกาก้าเมนเดสเปิดหักเข้ามาลูกนี้โดนสกัดโดยณัฐพงษ์สายลิยาบอลออกหลังไปแล้วครับได้เตะมุม ณัฐนันท์เห็นช่องแล้วแต่ว่าลูกนี้โดนปิดครับโดยสุพนัน เลบินซูลาก้า ลองวางยาวขึ้นหน้าไปโอ้โหออกมาไกลเลยครับเควินแล้วก็กาก้าโอ้โห แม่เนี่ยเพื่อนบอกว่าจะออกมาทำไมมีอยู่ทั้งสองคน
โอ้โหแต่กาก้านี่แกแน่นอนจริงๆครับมองแล้วก็จะยิงเลยนะครับถ้าเข้านี่เป็นประตูที่สวยงามมากครับ โมงเหมือนตั้งมาแล้วครับแต่ว่าจังหวะแปะนี่มันโด่งโอ้โหห่างไกลครับ
โบลิงกีมาเชื่อมเอาครับโจนาธานโบลิงกี ให้มาที่ซ่าโยกมาแล้วลองยิงลูกนี้มันผ่านหน้าประตูออกไปครับ
โอกาสครั้งแรกของชลบุรีที่ได้ยิงนะครับ อาโบอิซ่าครับ พยายามจะหาเหลี่ยมเข้าขวาแล้วนะครับปั่นลูกนี้แต่ว่ามันโค้งไม่พอแล้วครับ
ตัวโขกที่น่าสนใจคือจอร์จเฟลิเป้เลยนะครับ เปิดโด่งๆมาลูกนี้ก็รับติดมือสบายครับฟาวเคสการ์ด ชานุกูลคลองบอลอยู่ เปลี่ยนออกมาทางด้านซ้ายครับให้มาอัสนาวี อัสนาวีฝากสั้นๆให้กาก้ากาก้าไปที่อัสนาวีหลุดมาอัสนาวีเปิดเข้าไปลูกนี้ยิงแล้วก็เรียบร้อย โอ้2-0เลยครับการท่าเรือโอ้โห บายันเปเรีย เดี๋ยวดูว่า บอลมันน่าจะมาชนตัวเขานะครับ
จังหวะขึ้นมาแล้วก็เป็นประตูนี่แหละครับ ต้องชมอัสนาวีกับกาก้าเมนเดสนะครับ ประสานงานกันได้ดีมากครับแล้วสุดท้ายในเควินเมโดซ่าครับหมดสิทธิ์ที่จะป้องกันครับ ดูครับเล่นกัน2คนครับกาก้า ให้ไปอัสนาวีมี2คนข้างในเปิดไปแล้วโนบุรุยิงเนี่ยครับไปโดนตัวของ เปเรียครับเข้าประตูครับ
โอ้โห
โนบุรุชิมุระแปรไปโดนบริเวณหน้าอกแหละครับ
โอ้โหโนบุรุ assist เลยนะเนี่ย
แอสซิสต์เลย
<laughs>
แล้วก็น่าจะเป็นการทำประตูที่ง่ายที่สุดของไบรอันเบเลียด้วยครับ
ต้องบอกว่าทำประตูแบบไม่รู้ตัวเลยครับลูกนี้ 2-0 โอ้โห
ประตูที่ 2ของเปเลียในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
กองเชียร์ต่างชาตินี่
แฟน
ไม่น้อยนะครับสำหรับท่าเรือเนี่ย
โอ้แถวนั้นนี่ต่างชาติไปดูเยอะมากนะฮะ
ใช่ อ้าวตัดเข้ามานี่ได้โอกาสลุ้นประตูอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการท่าเรือ
จังหวะเตะมุมแล้วก็เล่นกันกาก้ามาให้อัสนาวีนี่นะครับ เข้าขวาแล้วลองยิงเสาแรกเลยครับเควินเมโรซ่าเอาอยู่นะครับ โอ้บอลก็รับยากเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่แรงมากครับ
ณัฐนันท์พาขึ้นมาให้มาที่เคเว่น เคเว่นลากมาเคเว่นเลือกซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
เจาะไม่เข้าก็ลองยิงไกลบ้างครับเคเว่น พาบอลลุยขึ้นมาเองนะครับซูลาก้าน่ะถอยครับก็ได้มีเวลาแต่ว่ายิงลูกนี้โอ้โหถ้าดูตรงนี้ก็ห่างเยอะเลยครับ
ให้มาที่เคเว่น เคเว่น อูเคอร์ฟานลิงเกนออกไปเอาครับชานรงค์ แต่งเข้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้โดนโคสกัดออกไป และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับการท่าเรือ FC ครับออกนำชลบุรี FC ไป2-0นะครับ
เป็นเกมที่มีประตูเร็วนะครับเพียงแค่3นาทีแรกครับชานุกูลกาลินคนนี้ครับยิงให้กับการท่าเรือขึ้นนำนะครับ
พีรดลไหลเข้าช่องเอาครับบอลบุกขึ้นมาของทางการท่าเรือโอ้โหมาช่องนี้ได้สวยแตะไปแล้วกาก้าแต่ว่าลูกนี้มันแรงไปแล้วครับ เอาครับสัญญาณมาชานรงค์ เปิดไปเสาไกลจอร์จฟิลิเป้มงลูกนี้ข้ามคานออกไป
ได้โมงก็จริงแต่ว่ามันบอลมันไกลแหละครับ
เอาครับบอลขึ้นทางขวาของทางชลบุรี หาจังหวะอยู่ชานรงค์ เปิดคืนกลับมาที่เคเว่นลองส่องลูกนี้ลอยเชิดข้ามคานออกไปครับ
ลองยิงไกลอีกครั้งนึงครับเคเว่น
พีระดลฝากบอลสั้นๆมาชิมุระให้มาพีระดลเข้าช่องมาสุพนันซัดลูกนี้โดนบล็อกเอาไว้ได้ครับโดยเฟลิเป้
จังหวะเข้ามาบล็อกได้ดีนะครับจอร์จฟิลิเป้
คราวนี้เป็นบอลบุกของท่าเรือครับธนบูรณ์ ให้บอลมาอัสนาวี ไหลคืนกลับมาให้พีระดลเนี่ยครับพื้นที่มีเพียบเลยครับและมีช่องเพียบ ออกบอลไปทางขวากากาเมนเดส ชานุกูล ธนบูรณ์ ยัดเข้าไปตรงกลางทำชิ่งอยู่กาก้าให้มาพีระดลเข้าซ้ายซ้ายแล้วซัดแบบนี้ไม่เหลือครับ โอ้โห3-0ครับการท่าเรือหนีห่างไปแล้ว
โอ้โหหลบเหมือนง่ายเลยครับลูกนี้พีรดลฉ่ำรัศมีวันนี้ฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็ทำประตูที่3ให้กับการท่าเรือหนีห่างไปไกลเลยครับ บอล มาที่พีรดลเนี่ยครับเล่นใกล้ๆกับกาแมนเดสแล้วจังหวะล็อกลูกนี้หายเลยครับ ล็อกขวาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับแต่งหนึ่งทีแล้วก็ซัดด้วยซ้ายหนีมือผู้รักษาประตูชลบุรี เนี่ยครับเจอณัฐพงษ์สาริยาครับตบขวาเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้หายเลยครับสกอร์ไป 3-0 ครับการท่าเรือ ล็อกได้ดีแล้วก็เลือกมุมยิงเน้นๆก็เรียกว่าล่อเป้าได้เลยล่ะครับ
ครับ
ประตูแรกของพีรดลนะครับในฤดูกาลนี้ครับทำให้การท่าเรือหนีห่างเป็น 3-0 ครับ
ชานรงค์ครับเตะมุม เปิดโด่งๆขึ้นมาจอร์จเฟลิเป้มงโอ้โห วันนี้นี่เรดาร์ไม่ทำงานนี่ครับ ช่องมันมีมาให้เห็นเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ กาก้า ออกบอลมาทางด้านซ้ายอัสนาวี แทงมาให้กับชานุกูลตบเข้ามาลูกนี้เปเรียโอ้โหยิงไม่ถนัด มันโดนแป๊กๆครับ
ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับลุ้นประตูที่4ครับบอลถึงกันแล้วนะครับแต่ว่าลูกยิงของเปเลียโดนไม่ดีครับแป๊กๆไปครับ ก็เหมือนส่งคืนโกเลยครับลูกนี้
จะตวัดยิงจังหวะเดียว เหมือนสกรูถอยหลังอะ
ครับ
เปิดเข้ามาโดนโคมาได้ เป็นกาก้าเมนเดสครับเก็บได้ หยอดด้วยซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็โดนจอร์จฟิลิปเป้มง บอลออกหรือยัง ณัฐนันท์ มาที่รัชตะ มองหาตัวเชื่อม เข้าช่องมาได้สวยครับโบลิกิยิงลูกนี้หุยไปปัดไปชนเสาซ้ำไม่ได้ครับอุเกอร์ฟาริเกน
มาดูจังหวะนี้ครับรัชตะลงมาจ่ายสวยมากแต่ว่าลูกนี้โชคไม่ดีครับโดนเสาครับลูกยิงของโบลิงกิน่าจะปัดก่อนด้วยนะครับ
ครับ
ฟาวเคสการ์ดแล้วก็จังหวะจะซ้ำไม่ได้ครับ ดูครับโบลิกิยิงลูกนี้ เนี่ยครับติดเซฟของฟาวเคสการ์ดปัดไปโดนเสานะครับ
ได้ออกแรงเซฟไปหนึ่งครั้งสำหรับฟาวเคสการ์ด เอาครับได้บอลมาชานุกูลโดนฉกเอาครับเอาบอลมาได้แล้วจังหวะนี้กิติพงศ์ ดีดออกซ้ายไป โบลิงกิ โจนาธานโบลิงกิไหลมาที่ณัฐนันท์ยัดเข้าช่องรัชตะเปิดลูกนี้มาแล้วจังหวะนี้อูเคอร์ให้มาชานรงค์ซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหมีโอกาสได้ตั้งป้อมยิงเหน่งๆแล้วครับแต่ว่าชานรงค์ซัดไม่เข้ากรอบครับ การมาของรัชตะเนี่ยครับช่วยเกมลุกได้ดีและฟาริงเก้นคืนให้ได้ยิงตรงเส้น18หลาพอดีแต่ว่า บอลมันโค้งไม่พอครับจะปั่นให้เสียบมุมเลยครับชานรงค์
ครับ โอ้ พีเลยโดนกาก้าขอแต่ไม่ให้ครับเลือกเล่นสั้นๆวรชิตลากมายังไม่มีใครตามประกบวรชิต ไหลมาชานุกูลแทงลูกนี้ออกมาทางด้านขวาสุพนัน หยอดเข้าไปลูกนี้โดนสกัดได้อ้าวแล้วลูกนี้วรชิตโอ้โหยิงไปตรงตัวครับ
มาดูจังหวะที่สกัดบอลมาตั้งให้กับวรชิตเลยนะครับแต่ว่ายิงซ้ายลูกนี้มันไม่ออกซ้ายออกขวาครับไปตรงเควินเมโดซ่าครับ
บอลของชลบุรีมาเอาครับจับบอลได้ชานรงค์ซัดมาลูกนี้ตายลูกไปหน่อย
วันนี้นี่เท้าไม่ฉมังเลยครับชานรงค์ ไม่ว่าจะลูกเปิดลูกยิงครับวันนี้เนี่ยผิดพลาดไปหมดเลยครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรครับชานรงค์
ทุ่มมาให้อูเคอร์ฟาลิงเกน ไหลต่อมาสุขสันต์ ยังแตกบอลได้เอาครับชานรงค์ออกบอลไปธนาเศรษฐ์มาที่ชานรงค์ สายหยอด วันนี้นี่ทำอะไรมันดูผิดพลาดไปหมดเลยนะครับวรชิตลองหยอดไปให้กับธีรศักดิ์เอาครับธีรศักดิ์หลุดเข้ามาแต่งเข้าขวาขวาแล้วแต่งอีกทีแล้วซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
ลงมาก็จะเอาสกอร์นะครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
แทงเข้าช่องมาโบลิกิ โจนาธานโบลิกิไหลต่อชันนรงค์เอาแล้วครับอูเคอร์ฟาลิงเกนหลุดไปฟาลิงเกนแตะหลบมาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห มีธงครับโอ้โห
เดี๋ยวต้องเช็คครับเดี๋ยวต้องเช็ค VAR ครับ ว่ายังไงนะครับ จังหวะมันหลุดเดี่ยวไปแล้วนะครับหลุดฟาวเคสการ์ดไปได้แล้วก็ยิงเข้าโอ้ยืนยันครับล้ำหน้าครับ
ครับล้ำหน้าไป
ไม่ได้ประตูครับ โอ้ชัดเจนครับชัดเจน
ชัดเจน เปิดเลียดขึ้นมาก็โดนดักโดยสุพนัน เข้ามาตรงกลางโอ้โหพื้นที่เพียบเลยครับตอนนี้เอาครับธีรศักดิ์ให้วรชิตจิ้มต่อพีระดลแล้วก็มาถึงธีรศักดิ์ล็อกมาแล้ว หลักไม่ได้แล้วครับในจังหวะการยิง
ไม่รู้จะส่งหรือจะยิงนะครับ
อ่ะ4 นาทีกำลังจะหมดครับน่าจะเป็นบุกชุดท้ายๆแล้วครับของทางชลบุรี ไหลบอลต่อมา เอาครับพาบอลขึ้นมายังไง รัชตะ จบ แบบนี้จบ
อ้าว
ลูก
มีใบเหลืองขึ้นก่อนนะครับ จังหวะ ชัยพิพัฒน์ครับจากจังหวะไหน
นี่ไง
โอ้โห
จังหวะนี้
นี่ก็ชัดเจนแล้วครับยังไงก็ต้องใบเหลืองแล้วครับไปหวดชานรงค์แบบนี้ครับ เป็นใบเหลืองแรกของฝั่งการท่าเรือครับวันนี้มีแค่ 2ใบ
และเป็น ใบเหลืองปิดท้ายเลยนะครับเกมนี้จบแล้วครับ
การท่าเรือนะครับชนะไป3-0นะครับคว้าชัยชนะเป็นนัดที่2ในฤดูกาลนี้มีเพิ่มเป็น7คะแนนครับขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่4เลยนะครับ
เป็นงานหนักของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเลยนะครับจะทำอย่างไรนะครับที่จะให้ชลบุรี กลับมาคว้าชัยชนะในการกลับคืนสู่ลีกสูงสุดของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับครับอ่ะจบลงแล้วนะครับที่แพทสเตเดียมการท่าเรือ3ชลบุรี0นะครับเวลาการถ่ายทอดสดวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ